บอลอังกฤษสุดดราม่า จ่าฝูงเชลซีในชุดเข้มบุกไปเยือนทีมรองโหล่ คิว พี อาร์ และก่อนจบเกม สาม นาทีเซสฟาเบรเกสใส่หน้ากากซัดประตูชัยเชลซีบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นำที่สองอาร์เซนอลเจ็ดแต้มแถมแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดแชมป์ชัวร์ๆ เก้าสิบเก้าจุดสามสามสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนจิ้งจอกสยามในชุดน้ำเงินที่กำลังสู้เพื่อความอยู่รอดโดนเวสต์บรอมนำไปก่อน สองหนึ่ง แต่ในช่วง สิบเอ็ด นาทีท้ายมีปาฏิหาริย์โขก สองสอง และเจมี่วาร์ดี้ซัดประตูชัยซึ่งเป็น Goal of the Week
Vardy with Nugent in support. This is Jamie Vardy!
พลิกชนะ สามสอง โอกาสอยู่รอด แปดสิบแปดจุดแปดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับเป็นทีมของคนไทยจริงๆเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งตอนแรกเหมือนกับอาจจะตกไป ตกชั้นคุณผู้ชมครับแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้ว ชนะในวันเกิดท่านประธานซึ่งเป็นคนไทยแล้วก็ เมื่อสองวันที่เพิ่งจะผ่านไปวันเสาร์นั้นชนะในช่วงของสงกรานต์นะฮะช่างสมกับเป็นทีมของคนไทยจริงๆแต่วันนี้เราจะไปคุยกับทางด้านเจมี่วาร์ดี้คนที่ยิงประตูชัยให้กับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เพราะว่ามีความมหัศจรรย์ในตัวเขาเยอะมาก เขาเริ่มเล่นมาอายุ สิบห้า คุณผู้ชมครับแล้วก็ใช้เวลา ห้า ปีในการเตะบอลภูมิภาคหรือว่าเตะบอลพาร์ทไทม์คือพูดง่ายๆฮะตัวก็ไม่ใหญ่สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนเล่น ดีที่สุด เคยอยู่ลีกดีที่สุดก็คือดิวิชั่นห้า แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือชาตินี้ไม่น่าจะขึ้นมาเตะบอลอาชีพในลีกสูงสุดได้ เขาทำอย่างไร รอจังหวะรอโอกาสได้ลงเล่นบอลพรีเมียร์ลีก ปีแรกตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด มีค่าตัว ห้าสิบ ล้านมีเงินเป็นร้อยล้านแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้จากจุดต่ำสุดมาสู่จุดสูงสุดความฝันของนักบอลทุกคนเจมี่วาร์ดี้เขามีวันนี้ได้อย่างไรเราบินไปหาเขาที่อังกฤษครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับตัวผู้เล่นที่เรียกว่าจี๊ดที่สุดนะครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับเจมี่วาร์ดี้สวัสดีครับ นี่ว่ายเป็นด้วยคุณผู้ชมฮะ จะถามเขาเรื่องของความเร็วว่าเขาจี๊ดมาก ทำยังไงถึงจี๊ดกว่าผู้เล่น คนอื่น
Just all comes naturally. I've always, always been a little, little quick lad,
โชคดี ผมเกิดมาเป็นคนวิ่งเร็วอยู่แล้ว
all the way since I was at little school, and
เวลามีการจับ เวลา นี่ผมสร้างสถิติไว้
managed to just keep the pace up and
เพียบ
got a few records at the club, you know, when we do a little test.
คงเป็นพรสวรรค์ นะครับ
คุณผู้ชมครับ ชีวิตของเขานี่เหมือนรถไฟเหาะตีลังกา มีลงอันนี้ต้องบอกว่าลงก่อนแล้วก็มีขึ้นเขารู้สึกว่าความสำเร็จของเขาเกิดขึ้นจากอะไรและให้กำลังใจคนที่ตอนจุดเริ่ม อาจจะไม่สวยหรูแต่ว่าตอนจบเนี่ยจบได้อย่างงดงามจนเล่นให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกเขาทำได้อย่างไร
Just hard work and literally never quit.
ขยันและอย่ายอมแพ้ ผมเคยเล่นในลีกเล็กๆแต่ผมตั้งใจ
So obviously I had to go back to lower leagues and
ทั้งในสนามซ้อมและสนาม แข่ง
just work rate, hard work on the pitch,
เห็นไหม วันนี้ผมได้ เล่นบอลอาชีพให้กับเลสเตอร์ล่ะ
on the training ground, and anything can happen. As you can see, I've, I'm at Leicester City now.
ล่าสุดนะครับทางเลสเตอร์ก็เพิ่งให้ทุนเด็กไทย สิบหก คนมาฝึกฟุตบอล สอง ปีครึ่งที่อังกฤษนะครับ แถมล่าสุดถล่มเชลซี เจ็ด ประตูต่อ สาม ด้วย คุณผู้ชมตอนนี้เด็ก สิบหก คนมาอยู่ที่นี่ อยากจะให้เจมี่ให้คำแนะนำเล็กน้อย You know there's gonna be sixteen Thai boys who's gonna come here for two and a half years to study English and study football the Leicester way.
Mm-hmm.
Please uh, give them some piece of advice for them to excel because their ultimate dream is to play for this club.
You just have to work hard, but above all, you,
ขยัน และแฮปปี้กับเกม
you need to enjoy your football, and
น้อง ทำอะไรผิดพลาดช่าง มัน
if you if you do something wrong, don't let it judge you, just get back up.
ลุกขึ้น สู้ใหม่ ใน สไตล์
แชมป์ จัดไป
คุณผู้ชมครับ ห้า ปีในลีกภูมิภาค เคยเล่นในบอลดิวิชั่น ห้า เหมือนกับจะไม่มีอนาคตมาวันนี้ ยิงประตูชัยให้เลสเตอร์ในลีกสูงสุดของอังกฤษตราบใดมีลมหายใจจัดไปฝันของคุณเป็นจริงได้สุขสันต์วันสงกรานต์เล่นน้ำปลอดภัยไปต่อกันในสปอร์ตกูรู